สวัสดีครับสวัสดีนะครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับทางเพจแล้วก็ Facebook นะครับนะวันนี้นะครับผมจะมาให้นะครับแนวทาง น่าจะเป็นแนวทางจับคู่2ตัวนะครับ2ตัวล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะจับคู่2ตัวล่างไว้ให้ดูนะครับผมจะเน้นเฉพาะ2ตัวล่างนะครับผมนะ โดยการ ผมจะเอาสูตรเดินดีนะครับสูตรเดินดีคือจับคู่2ตัวล่างสูตรเดินดีนะครับลองดูซิว่ามันจะมาหรือเปล่างวดนี้นะครับจะมีอะไรนะครับมี68นะครับ69 67นะครับ78 79แล้วก็89นะครับนะ ผมจะวางไว้ที่เด่น8นะครับผมนะ เด่น8นะครับ เด่น8นะครับข้างล่างนะครับผมนะล่าง ข้างล่างเด่น8นะครับมีตัวรองถามว่ามีตัวรองไหมนะครับ ผมก็ว่ามีตัวรองอยู่นะครับ มันจะมีนี่นะครับมีระหว่าง6กับ7เนี่ยนะครับ ให้เลือกเอาใครชอบ7ก็เลือกแต่ว่าผมให้เด่น8อยู่แล้ววันนี้นะครับข้างล่างนะครับเราจะมาดูสูตรถัดไปนะครับนะนี่สูตรตัวนี้นะครับมันก็เข้าล่างเหมือนกันนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับผมลองทำดูนะครับมันจะมีอะไรนะครับมันจะชนกันก็คือ89กับ79แล้วก็78นะครับนะมันจะชนกันตัวนี้นะครับ เลขล่างนะครับผมนะ เนี่ย มันจะชนกัน89 79แล้วก็78นะครับแล้วเราจะเพิ่มมาก็คือชน8ตัวนี้นะก็คือ88นะครับผมนะ ก็คือ มันจะชนเราก็เพิ่มมา88ก็ได้นะครับผมนะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือ มันจะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือ มันจะมีเพิ่มมาก็คือ เลขที่ผมจับวินไว้นะครับเลขที่ผมจับวินไว้ก็มี มันก็มีอยู่นะครับ มีจับวินอยู่อันนี้นี่สูตรนี้จับวินนะครับสูตรจับวินผมยังไม่ได้คัดแยกนะครับมันจะมีตัวนี้ที่ว่าเน้นนะครับที่ผม ทำไว้นะครับมันจะมีบนด้วยนะอันนี้นี่ตัวบนนะครับบนล่างรวมกันเลยนะครับสูตรนี้มันชอบออกนะครับบนล่างเนี่ยนะครับ บนล่างรวมกันนะสูตรเนี่ยก็คือ บางครั้งก็นึกอยากจะออกบนก็ออกนึกอยากจะออกล่างก็ออกนะครับ94 96 93นะครับ แล้วก็90นะครับ46แล้วก็40นะครับผมนะผมจะคัดไว้นะครับปากกาวงกลมสีแดงนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับนะบนล่างนะครับแต่อย่างน้อย มันจะมี4กับ6ที่ผมให้ไปก็คือ บนนะครับผมนะบนจะมีเด่นอะไร มีเด่น6นะครับ6กับ4นะครับนะเด่น6กับ4เด่น6รอง4นะครับนะ บนจะมีเด่น6รอง4แต่8เนี่ย ผมจะเอา เด่น8นะครับข้างล่างเด่น8ลอง7ไปนะครับผมนะ ลอง7ไปดูนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็ มาในกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับของตัวเลขแต่ละตัว ทั้งบนทั้งล่างเลยมันจะจับกลุ่มกันสังเกตเห็นไหมครับมันจะมี78 79 89ใช่ป่ะแล้วก็68เนี่ยใช่ป่ะ68 88นะครับ68 67 69เนี่ยมันจะจับกลุ่มกันนะข้างล่างสังเกตดูได้เลยแล้วข้างบนมันจะมาอย่างนี้นะครับอย่างเช่นเนี่ย94 96 93อย่างเงี้ย90 46เนี่ยเห็นป่ะ46 40อย่างเงี้ยมันจะกลับจับกลุ่มกันนะครับจับกลุ่มกันตอน ผมทำไว้อยู่ วันนั้น ใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับนะที่ผมให้ไปก่อนหน้านี้ก็คือวันที่1เดือน7นะครับบนเนี่ยนะครับมันจะมี4กับ9เห็นป่ะ แต่ผมมาคัดดูอีกทีมันจะมี6ด้วยนะครับผมนะ ก็คือ มันจะมีเห็นไหม6 4ยังมีเลยเห็นไหมจับกลุ่มนะครับระหว่าง7 4แล้วก็5 3ก็มีนะครับ5 3เลข5ก็มี5 2 6 2นะครับไม่แน่นะครับผมนะเพราะว่าเลขจับกลุ่มกันนะมันจับกลุ่มกันมัน มีโอกาสออกนะครับมีโอกาสออกได้นะครับ นะ ไม่แน่มันอาจจะมี3ตัวมันอาจจะออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมรอผมสรุปอีกทีนึงนะครับนี่ผมมาทำให้ดูคร่าวๆนะครับระหว่างบนกับล่างนะครับผมนะ เลขมันอาจจะออกมาประมาณนี้นะครับอย่างเช่น9เนี่ย9 6 4อย่างเงี้ยครับผม3ตัวอย่างเงี้ยครับฮะ เราใครจะไปรู้นะครับผมนะ ไม่มีใครรู้นะครับแต่บางคนเขาก็ชอบนะ ชอบ5นะครับผมนะ5 6 4อย่างเงี้ยนะมันจับกลุ่มเพราะว่า9กับ9กับ6นะครับตัวเดียวกันนะครับนะ5 6 4นะครับอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมเราจับ3ตัวก็ได้นะครับจับ3ตัวมาก็ได้นะครับ9 6 4หรือจะเป็น5นะครับ4 6นะครับแล้วก็6 3 4อย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะ มันจับได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไอ้จับดูนะครับลองจับดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะคัดให้นะครับ ไม่เกินอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวผมคัดให้นะครับแต่อันนี้ผมทำไว้คร่าวๆเฉยๆนะครับนะงวดประจำวันที่1นะครับ 1/7/67นะครับมันจะมีบนล่างนะครับแล้วก็มีล่างมีบนนะครับฮะ เดี๋ยวผมจะให้อีกทีนึงนะครับอันนี้บนเป็น6 6กับ4เนาะ ล่างเป็น8กับ7นะครับผมนะแต่ข้างล่างเนี่ยผมจะเอาสูตรตัวนี้นะครับสูตรเดินดีมันจะ มีสูตรเดินดี2สูตรนะอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับนะก็คือ78 88แล้วก็79 89นะครับ แล้วก็มีสูตรนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับอันนี้ก็สูตรบนนะครับจับคู่นะครับ ก็คือจับคู่เด่นบนก็คือ2 3 4แล้วก็5 6 7เนี่ยนะครับ ก็คือ สูตรเดินดีก็คืออันนี้ก็เดินดีเด่นบนแม่นๆนะครับเดินดีเด่นบนแม่นแล้วก็จับคู่กัน2 5 2 6 2 7 3 5 3 6 3 7นะครับ4 5 4 6 4 7แนวโน้มเลขมันมีโอกาสออกได้เยอะนะครับผมนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาจับให้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนแนวทาง นะครับข้างล่างข้างบนนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆเฉยๆเดี๋ยวผมจะมาจับให้อีกทีนึงเดี๋ยวผมจะมาคัดแยกให้อีกทีนึงว่า มันจะมี94 96 93หรือเปล่าหรือมี90หรือมี46หรือมี40นะครับนะ ยังไงก็ เดี๋ยวผมจะมาจับให้อีกทีนึงนะครับผมนะอันนี้ผมทำไว้ดูคร่าวๆนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะ บางครั้งผมก็ไม่รู้หรอกว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับนะ เพราะว่า ผมก็ทำไว้เพื่อเป็นแนวทางแต่ ความเป็นจริงหรือความที่ว่ามันจะมาเนี่ยมันจะมาจริงหรือเปล่านะครับงวดเนี้ยนะครับผมจะลองดูว่า ระหว่าง8นะครับ มันจะมาหรือเปล่า78กับ89นะครับผมนะผมคิดไว้ผมว่าผมชอบนะตัวเนี้ย78กับ89แล้วก็68นะครับผมชอบมากเลยนะครับนะ ผมชอบอยู่ก็คือ68 78แล้วก็89เนี่ย3ตัวนะครับผมชอบมากเลยนะครับเลขล่างนะสำหรับล่างงวดนี้นะครับส่วนบนนะครับบนผม ก็ประมาณชอบนี่6กับ4ไว้ก่อนนะครับ6กับ4แล้วก็9นะครับ94อย่างเงี้ย94กับ64เนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ หรือจะออกตัวนี้ก็ได้96ก็ได้นะครับผมนะเพราะว่ามันชนกับข้างล่างพอดีนะครับ6996เนี่ยนะมันสามารถออกมาได้ทั้งบนและล่างนะครับผมนะยังไงก็ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ นะเดี๋ยวผมจะมาแยกให้อีกทีนึงนะครับ ไม่เกินวันสองวันนะครับนะ ยังไงก็ดูว่าเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็ ดูคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับนะ ผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับดูแล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับ นะ ขอบคุณครับ